สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกัน เช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทาง หวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 29 เดือน 9 นะคะ 2565 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ แนวทาง หวยฮานอยเนาะในชุดสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดเมื่อวานนะคะ พี่ๆก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้แตกกระจายเลยนะคะ มีพี่ๆท่านใดเข้ามารับชมหรือเปล่าเนาะสำหรับเมื่อวานนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอนก็ มีบ้านแนะนำนะคะพี่ๆบ้านโชคดีนะคะพี่ๆ FC ท่านใด มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ก็สามารถเข้าไปเสี่ยงโชคได้นะคะ ที่บ้านโชคดีเนาะ สำหรับ เมื่อวานนะคะ ก็มาสรุปผลกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมนะคะของวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้แตกกระจายเลยนะคะพี่ๆ เมื่อวานนี้ให้ไปนี่ปังๆมากๆเลยนะคะ เมื่อวานเนาะ ขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อวานนะคะพี่ๆให้ไป ชุดโค้งสุดท้ายเนาะขออนุญาตเอาผลของตัวนี้มานะคะพี่ๆสะออนลืมเขียนผลนะคะ อันนี้คือผลเมื่อวานนะคะพี่ๆ เมื่อวานขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่6นะคะ แล้วก็3นะคะพี่ๆโอ้ ตัวเด่นของเรานี่ ปังมากๆนะคะ ฟันในโค้งสุดท้ายฟันที่6นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีแนวทางเข้ารอบไหนบ้างนะคะ รอบเฉพาะกิจนี้87 กับ 94 ไม่มีนะคะ หลุดไปเนาะรอบนี้หลุดนะคะ พิเศษนะคะ 877 กับ 36 นะคะพี่ๆ36 นะคะ มาตัวนี้นะคะ แต่สะโอนไม่ได้เน้นให้นะคะพี่ๆดูให้เป็นตัวเด่นแต่ไม่เน้นให้นะคะ เด่นมาทั้ง2ตัวเข้าคู่นี้นะคะพี่ๆ63 มาในตัวกลับนะคะ เลข รอบพิเศษเลขล่างเข้า 3663 นะคะพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆ FC ที่ นำไปเป็นแนวทางนะคะ เพราะสะโอนเจาะให้8คู่นะคะ บางท่านก็นำไปเป็นแนวทางทั้ง8คู่เนาะก็แล้วแต่ดวงวาสนาด้วยนะคะพี่ๆรอบปกตินะคะ467นะคะ467 ตัวนี้ก็มานะคะพี่ๆมาในตรงๆด้วยนะคะตัวเจาะนะคะพี่ๆ4 6 7นะคะมาในรอบปกติเลขล่างไปนะคะไม่ใช่เลขล่างนะคะพี่ๆโอ้ยเลขบนนะคะ6 7มาในตัวที่สะโอนเจาะให้นะคะแต่ตัวไม่ได้เน้นให้เหมือนเดิมนะคะคู่นี้เนาะก็ยินดีด้วยนะคะแล้วก็92นี่หลุดไปนะคะพี่ๆรอบ VIP นะคะพี่ๆเข้า73นะคะมาตรงๆด้วยนะคะพี่ๆ7337นะคะมาในรอบ VIP เลขบนนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสรุปแล้วเข้า3คู่นะคะแต่แอดไม่ได้เน้นให้เนาะเสียดายนะคะน่าจะเน้นให้เนาะถ้าพี่ๆท่านใดนำไปเป็นแนวทางในรอบนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ เข้านะคะเข้า63 73แล้วก็67นะคะมา3คู่นะคะพี่ๆแตก3หน่วยนะคะตั้งแต่รอบพิเศษ ถึงรอบ VIP เลยนะคะก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวมารับชมของวันที่29กันต่อนะคะ วันที่29นะคะสะโอนให้ไปนะคะ ให้เด่นในวันนี้นะคะเด่นที่2นะคะเด่นที่2แล้วก็ เด่นที่6ฟัน6นะคะในโค้งสุดท้ายเดี๋ยวมาดูตัวเจาะกันนะคะ คู่แรก1 2 7 8 6 5 9 0นะคะ57 72 34 23นะคะพี่ๆสำหรับโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ3ตัว ก็จะมี1 4 7 8 6 5 2 1 2นะคะพี่ๆสำหรับแนวทาง โค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะการเบิ้ล66นะคะพี่ๆการเบิ้ล66สำหรับวันนี้นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะในวันนี้ก็ขอให้มานะคะวันนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็ปังๆนะคะแต่ไม่ได้มาในตัวที่แอดเน้นให้นะคะเมื่อวานนี้เนาะ คู่เน้นนะคะจะมี1 2 6 5แล้วก็2 3 72สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ตามได้นะคะ12คู่เน้นแล้วก็65 72 23นะคะพี่ๆก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะคะโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ก็ ลองไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะพี่ๆบ้านโชคดีนะคะลองเปลี่ยนที่เสี่ยงโชคดูนะคะบางทีก็อาจจะเฮงจะปังก็ได้นะคะพี่ๆสำหรับท่านใดที่ยังไม่เฮงไม่ปังก็ลองปรับเปลี่ยน บ้านดูได้นะคะบ้านโชคดีเนาะก็แนะนำด้วยนะคะบอกว่า มาจากสาวออนนะคะพี่ๆ เข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากสาวออนพารวยเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆกราบสวัสดีค่ะ